สวัสดีครับอ่าท่านผู้ชมทุกท่านครับผมผมช่างปุย Pk Small Fast ครับผมในวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับมารับชมการสาธิตการใช้งานจริงของ เครื่องคัดแยกข้าวกล้องรุ่นอัปเกรดของ Pk Small Fast ของเรานะครับผมอ่า จัดทำแล้วก็ทำการสาธิตเองโดยช่างปุย Pk Small Fast ครับผม อ่านะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมา คิว ซี และ คิว เอ เครื่อง ของเรานะครับผมอ่าคัดแยกข้าวกล้องรุ่นอัปเกรดของเรานะครับผม ครับผม อ่า นี่ครับสิ่งที่เราต้องเตรียมในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นข้าวนะครับ ข้าวที่เรากระเทาะมาแล้วนะครับ อันนี้นะครับผมใช้ใช้เป็นข้าวสารกับข้าวเปลือกนะครับผมในการมาใช้ใช้งานในวันนี้นะครับผมโดยมีข้าวเปลือกนะครับอยู่ประมาณนะครับผม เดี๋ยวดูก่อน คร่าวๆนะครับผมจะประมาณ <laughs> พอดีผมเอามาผสมกันนะครับอ่านี้จะเป็น ข้าวสารกับข้าวเปลือกมาผสมกันนี่ก็น่าอยู่ประมาณสัก เอ่อ ข้าวสารก็น่าอยู่ที่ หกสิบเนาะแล้วก็ ข้าวเปลือก อ่านะครับจะประมาณนี้ครับหกสิบสี่สิบนะครับผมโดยประมาณนะครับผม นะครับหรือห้าสิบห้าสิบนี่แหละอ่ะนะครับผม นะครับการใช้งานของเครื่องนะครับยิ่งมีข้าวเปลือกมากเท่าไหร่นะครับการปรับจูนก็ยิ่งง่ายนะครับมากนี่หมายถึงว่าห้าสิบ ห้าสิบนะครับผมหรือเจ็ดสิบ สามสิบนะครับผมเจ็ดสิบนี่ก็คือ ข้าวสารหรือข้าวกล้องนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ข้าวเปลือก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างน้อยนะครับผมในการปรับจูนนะครับในการคัดแยกนะครับมันก็จะง่ายขึ้นสำหรับผู้ใช้งานนะครับผมถ้ามีข้าวเปลือกน้อยนะครับผมแล้วมีข้าวกล้องข้าวสารเนี่ยอะไรเนี่ยมันเยอะนะครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับมีข้าวเปลือกแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับการคัดแยกเนี่ยมันก็คัดแยกได้นะครับผม นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันแต่ว่าข้าวต้นนะครับมันก็จะไปกับข้าวเปลือกด้วยนะครับผมซึ่งมันจะเสียเวลาของเราในการ เอ่อในการในการใช้งานนะครับผมผมจึงแนะนำว่าให้เป็นข้าวเปลือกนะครับค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับด้านที่เป็นข้าวเปลือกออกเนี่ยมันจะได้เป็นออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วด้านข้าวสารเนี่ยก็จะได้ออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับหรือด้านข้าวกล้องเนี่ยนะครับผมก็จะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับผม โอเคนะครับสรุปก็คือง่ายๆคือให้มีข้าวเปลือกมากๆหน่อยนะครับผมการใช้งานก็จะง่ายปรับจูนก็ง่ายนะครับไม่ต้องเสียเวลาในการปรับจูนมากนะครับผมบางทีการ ใช้งานจริงเนี่ยการปรับปรับจูนอาจจะ <laughs> เป็นชั่วโมงเนี่ยครับกว่าจะเข้าใจได้นะครับมันก็จะยากนะครับอ่าแต่ถ้ามีข้าวเปลือกเยอะๆหน่อยเนี่ยครับมันจะเข้าใจได้ง่ายนะครับปรับจูนได้ง่ายนะครับใช้งานก็ง่ายแล้วก็จะเร็ว ประหยัดเวลาของเราด้วยนะครับผมโอเคนะครับในการเปิดการใช้งานนะครับผมอ่านี่ตัวเป็นตัวกระบะใส่ข้าวเนาะนะครับ อ่ารูนี่นะครับผมแนะนำว่าให้เปิดในเบื้องต้นนะครับครึ่งนึงของ ของรูนะครับผมครึ่งนึงของรูหมายถึงว่ารูเนี่ยผมเจาะไว้สาม สามเส้นนะครับผมอ่าระยะสล็อตเนี่ยสามเส้น นะครับผมก็ท่านผู้ใช้งานนะครับก็เปิดไปก่อนเลยครึ่งนึงก็คือ หนึ่งจุดห้า เซนนะครับผมทุกรูเลยนะครับผม อ่า กะกะเอานะครับกะกะเกณฑ์เอาโดยไม่ต้องอะไรไปวัด อะไรขนาดนั้นนะครับ ว่าต้องให้เป๊ะนะครับผมอ่าดูด้วยสายตาเปล่านะครับ อ่า เปิดก่อนเลยครึ่งรูนะครับผม อ่านะครับผมแล้วก็เอาข้าวเทใส่นะครับผมแล้วค่อยเปิดเครื่องใช้ใช้งานจริง นะครับผมโอเคนะครับ โอเคคราวนี้คราวนี้ ถ้าเราใช้งานไป จนชำนิชำนาญเนี่ยนะครับ เราต้องการ อัตราการเร่งของข้าวนะครับผมเพิ่มขึ้นนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้เปิดการไหล การลงของข้าวเนี่ยให้มากขึ้นอีกก็ได้นะครับผมอ่าทางนี้ขึ้นอยู่กับความชำนาญของผู้ใช้งาน แล้วก็ เอ่อคุณภาพของข้าวนะครับผม อ่านะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวเราทำการเริ่มกันเลยครับนี่ผมกับข้าวที่ผมเตรียมไว้นะครับ ก็เทลงไปเลยนะครับ อืม นะครับ การเทข้าวนะครับ ผมแนะนำว่าอย่าเทจน จนพรูนนะครับพรูนแบบนี้ นะครับผม อ่า ครับ เพราะว่า การใช้งานจริงนะครับผม ถ้ามันพูนเต็มจนหมดเนี่ยนะครับเวลาใช้งานนะครับข้าวมันจะกระชอกนะครับ มันจะหกด้านข้างออกหมดเลยเพราะการแรงเหวี่ยงนะครับผมผมแนะนำว่าให้เทข้าวนะครับ เบื้องต้นนะครับ ใช้งานในเบื้องต้น เทข้าวครั้งแรกเนี่ย ให้เทแค่ คิ้วนี้นะครับผม อ่านะครับ ผมทำระยะไว้แล้วนะครับผม แค่คิ้วรอยพับนะครับผมก็พอนะครับผม นะครับข้าวจะไม่กระชอกนะครับผมข้าวจะไม่หกออกนะครับผม ในตอนขั้นตอนในการทำงานนะนะครับผมพอข้าวพร่องนะครับระยะหนึ่งนะครับ ก็ค่อยเติมข้าวไปทีละนิดละนิดนะครับอ่าทีละโลสองโลสามโลห้าโลแล้วแต่ความสะดวกของผู้ใช้งานนะครับผม อ่านะ โอเคอันนี้ก็เทข้าวเสร็จแล้วนะครับ อืม เดี๋ยวเราก็มาเปิดสวิตช์กันเลยนะครับผม ก่อนเปิดสวิตช์ทุกครั้งนะครับอ่าถ้าเราไม่ได้ใช้งานมานานนะครับ สายพานอาจจะเข้ารูปนะครับผม อืม หมายถึงว่าสายพาน เอ่อระบบสายพานนะครับ อาจจะแข็งตัวเข้ารูปนะครับผม อ่านะครับ ผมแนะนำว่าให้หมุน ระบบ สักเล็กน้อยนะครับนิดเดียวพอนะครับผม อ่าเนี่ยครับหมุนประมาณเนี้ยอ่ะแค่เนี้ย โอเค จบแล้วครับ แล้วก็ไปเสียบปลั๊กนะครับผม แล้วก็ใช้งานนะครับผม ถ้าแต่ถ้าใช้งานบ่อยๆนะครับ ก็ไม่จำเป็นนะครับผมเพราะสายพานมันนุ่มนุ่มตัวอยู่แล้วนะครับผม ไม่จำไม่จำเป็นที่ต้องจะไปหมุนระบบนะครับผม ครับผมก่อนเปิดสวิตช์ทุกครั้งนะครับ ระวังด้วยนะครับ ด้านนี้นะครับ ผมมันจะ เอ่อชนหัวเอานะครับ หัวแตกนะครับ <laughs> นะครับ ก็อยู่ห่างๆหน่อยนะครับ ผม แต่ก็ยังไม่เคย มีใครโดนนะครับ ผม นะครับ แต่ผมเทสทุกครั้งนะครับ ผมก็ เห็นมันแหลมๆออกมานะครับ ก็เตือนๆไว้ก่อนบอกไว้ก่อนนะครับ อาจมาจะชนเอานะครับ เสียบปลั๊กเสร็จปุ๊บหมุนระบบเสร็จปุ๊บนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ ผม อ่านะครับ อ่าครับ เดี๋ยวเรารอข้าวเดินแป๊บนึงนะครับตอนนี้ข้าวกำลังเดิน ครับ นะครับ ข้าวที่เป็นข้าวสารหรือข้าวกล้องนะครับ ที่ออกมาด้านหน้านี่ครับจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม อ่า จะออกมาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแต่ส่วนที่เป็นข้าวเปลือกนะครับ คือด้านนี้นะครับผม ด้านนี้ขึ้นอยู่กับคุณภาพข้าวและการชำนิชำนาญของผู้ใช้งานเองนะครับ ก็สามารถปรับได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับผม แต่บางทีการปรับได้ขนาดนั้นนะก็ต้องใช้อาศัยความชำนาญนะครับผม หรือไม่อยากให้เสียเวลานะครับ ปรับจูน เอ่อให้มีข้าวสารออกมาให้น้อยที่สุดนะครับผม อ่า ให้มีข้าวสารเนี่ยปนมาน้อยที่สุด นะครับ อ่า แค่หนึ่งหรือห้า หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผม ที่ยอมรับได้ก็จะประมาณนั้นนะครับ อันนี้ผมชำนาญแล้วนะครับ ใช้งานบ่อยนะครับผม การปรับจูนก็ง่ายนะครับผม ข้าวออกมาก็จะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม อ่า ข้าวที่จะยากหรือ ยากหรือง่ายนะครับ ขึ้นอยู่กับคุณภาพของข้าวนะครับ ถ้าข้าวสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้าวสะอาดนะครับ ข้าวสะอาดคือยังไงนะครับ ข้าวสะอาดก็คือข้าวที่ไม่มี เอ่อ พวก แกลบ เปลือกข้าวนะครับ ปะปนมา ด้วยนะครับ อ่า หมายถึงว่าปะปนมาจนแบบเยอะมากนะครับ นะครับ อย่างนั้นน่ะ คือข้าวมันไม่สะอาดนะครับผม มันจะปรับปรุง ปรับจูนยากนะครับ การคัดก็ยากนะครับผม อ่า ข้าวมันก็จะปะปนมากับด้านจะเป็นข้าวกล้องหรือข้าวสารนี้นะครับผม ผมแนะนำว่าให้ไป เอ่อ ดูแลระบบลมของเครื่อง กระเทาะของท่านด้วยนะครับผม ถ้ามีแกลบมาเยอะแบบนั้นนะครับผม อ่า ครับ แต่ถ้าข้าวสะอาดนะครับ การปรับจูนก็ง่ายครับผม อ่า ครับ ด้านที่เป็นข้าว กล้องหรือข้าวสารออกนะครับ จะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ จะไม่มีข้าวเปลือกมาปนนะครับผม อ่า อย่างนี้เลยนะครับ อ่า นะครับ อ่า เครื่องของเราเนี่ยครับ ก็จะใช้งานง่ายนะครับ ติดตั้งก็ง่าย สะดวกนะครับผม อืม นะครับ ปรับจูนก็ง่ายนะครับผม อ่า แต่ ก่อนที่จะ อ่า ใช้งานเครื่องของเรานะครับ หรือสนใจสั่งซื้อของเรานะครับ ผมแนะนำว่าให้ทุกท่านนะครับ ศึกษาเรื่อง เอ่อ ระบบการปรับจูน อ่า นะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังของเครื่องเราด้วยนะครับ พอดีผมก็ทำคลิปแล้วนะครับ ในช่อง YouTube ของเรานะครับผม ช่อง Pk Small Fast นะครับผม อ่า ดูในคลิปก่อนๆของเรานะครับผม ก็จะมีการ บอกเทคนิคนะครับ ต่างๆในการปรับจูนนี้ไว้ ให้แล้วนะครับผม อ่า ครับ หรือถ้าไม่เข้าใจหรือ เอ่อ มีข้อสงสัยอะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเราได้นะครับ คอมเมนต์มาหรือติดต่อโทรสอบถามเรามาก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมฝากรายละเอียดการติดต่อไว้ ที่ใต้คลิปนี้นะครับผม ครับ ครับ ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม อ่า เนี่ยครับ อ่าไงล่ะครับ ส่วนจะเป็นข้าวเปลือกนะครับ ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นี่นะครับ จะไม่มีข้าวสารหรือข้าวกล้องมาปนนะครับผม อันนี้ขึ้นอยู่กับ การชำนาญของผู้ใช้งานนะครับผม อ่า ความชำนาญนี่ ไม่ได้ยากเลยครับ ใช้บ่อย <laughs> แค่นั้นเอง ทำความเข้าใจมันสักพักหนึ่งครับ ก็ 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 ก็จะใช้งานได้ละนะครับ ครับ แต่ที่หลักๆนะครับ ข้าวต้องสะอาดนะครับผม อ่า นะครับ ครับ การบำรุงรักษานะครับผมก็แค่ เอ่อ ดูแลระบบ เอ่อ ลูกปืนกับล้อนะครับผม ปัดเป่าฝุ่นละอองเช็ดถูนะครับผม เอ่อ ป้ายจระบีทุกครั้งที่ใช้งานนะครับ ในส่วนของระบบล้อนะครับผม อ่า หรือถ้าจะมีจระบีกระป๋องจระบีขาวนะครับ ก็ฉีดพ่น นะครับ ทุกครั้งที่ใช้งานและหลังใช้งานนะครับผม แต่ผมแนะนำว่าใช้เป็นสเปรย์กระป๋องนะครับผม จระบีกระป๋องสเปรย์นะครับ จะง่ายและสะดวกนะครับผม นะครับ แดดออกแล้วครับ นะครับ อ่า นี่ข้าวเริ่มหมดแล้วนะครับ อ่า หมดแล้วครับ เหลือข้าวที่มันคารางคาไอ้คา คาฟันปลาอยู่นะครับผม อ่า ครับ ข้าวก็จะเดินน้อยนะครับผม ข้าวหมด ทุกครั้งนะครับ หมายถึงว่าข้าวหมดรางนี้ทุกครั้งนะครับ เครื่องนะครับจะแปรสภาพทันทีนะครับผม ข้าวต้นนะครับ หรือข้าวเมล็ดสมบูรณ์ หรือข้าวเมล็ดเต็มเนี่ยครับ มันก็จะตามกับข้าวเปลือกไปทันทีนะครับผม อ่า มันจะแปรสภาพเลยทันทีนะครับ ส่วนปลายข้าวหรือข้าวท่อนนะครับ ก็จะออกมาทางด้าน หน้านี้นะครับผม อ่า ส่วนที่เป็นข้าวเมล็ดเต็มหรือข้าวต้นนะครับผม ข้าวเมล็ดสมบูรณ์นะครับ ก็จะออกมาทางเป็นข้าวเปลือกนี้ทันทีนะครับ อ่า บางทีลูกค้านำไปใช้นะครับ อาจจะตกใจ เฮ้ย ข้าวหมดเสร็จปุ๊บ อ้าว ทำไมมีข้าวออกมาทางด้านนี้นะครับผม อ่า สาเหตุก็คืออย่างนี้ครับผม ข้าวเครื่องของเราเนี่ยครับ อ่า พอเรื่องเครื่องของเรานะ ผมเคยเห็นนะ <laughs> เครื่องของค่ายอื่นของท่านอื่น หรือของท่านเองที่มีอยู่นะครับผม ก็อาจจะทำได้เหมือนกันนะครับผม เพราะเป็นระบบ เอ่อ อย่างเดียวกันนะครับผม ระบบฟันปลายเนี่ยครับ อย่างเดียวกัน มันจะสามารถคัดแยกข้าวสารได้ด้วยนะครับผม อ่า นะครับผม คัดแยกได้นะครับผม เพียงแค่การปรับจูนเหมือนการปรับจูน เอ่อ คัดแยกข้าวกล้องนะครับผม ปรับจูนเหมือนกันเลยนะครับผม เพียงแต่เอาข้าวสารใส่เข้าไปแทนแค่นั้นเองนะครับ อ่า นะครับ แค่นั้นเอง สองจุดเหมือนกันเลยนะครับ หลักการเดียวกันเลยนะครับ ครับเดี๋ยวรอสักพักนะครับ เดี๋ยวข้าว ข้าวต้นนะครับ เป็นข้าวสารนะครับ จะออกมาแทน กับข้าวเปลือกนะครับ ในกรณีที่ข้าวเปลือกมันหมดแล้วนะครับ ส่วนด้านที่เป็นข้าว อ่าไม่ออกละหมดละนะครับเหลือแค่ คาช่องอยู่แบบนี้นะครับผม ข้าวไม่มาละก็แสดงว่า เตรียมตัวที่จะขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับ ใส่ไม่ถึงหรือเปล่า นานหน่อย เพราะข้าวเปลือกยังไม่หมดนะครับ ก็ดูระบบกลไกไปพลางๆก่อนนะครับ รอข้าว <laughs> จะโชว์ จะโชว์การ เอ่อข้าวข้าวข้าวเปลือกออกไอ้ข้าวข้าวต้นมานะครับ อ่านะครับ ระบบก็เป็นระบบสายพานนะครับ อ่าเป็น เอ่อมูเล่ทดรอบนะครับผมแค่นั้นเองนะครับผมแล้วก็ระบบ เอ่อรางเลื่อนนะครับ ก็จะเป็นระบบลูกปืนนะครับผมอ่าในส่วนนี้นะครับ ใช้งานทุกครั้งนะครับ ผมแนะนำให้ทาจาระบีนะครับผมทุกครั้งนะครับผมหรือถ้ามีฝุ่นละอองฝุ่นข้าวเกาะนะครับ ก็ให้ทำความ ทุกครั้งนะครับ หลังใช้งานเสร็จนะครับผมเพื่อลดการสึกหรอของระบบลูกปืนและเพลานะครับผม อ่า อาจจะใช้ผ้าเช็ดชุบน้ำมันเช็ดออกนะครับผมแล้วก็ใช้จาระบีใหม่ทาลงไปนะครับผม หลังและใช้งานเสร็จนะครับผมอ่าให้ดูแลทุกครั้งนะครับผม เพื่อความคงทนนะครับผม อ่านะครับ มาละนะครับผมอ่านะครับ อ่านะครับข้าวต้นนะครับผมก็จะมาแทนข้าวเปลือกนะครับผมในกรณีที่เราคัดแยกข้าวสารนะครับ อ่านะครับในคลิปก่อนๆผมก็ได้ทำคลิปมาแล้วนะครับ ในการใช้เครื่องนี้ครับคัดแยกข้าวสารนะครับ อืมมันก็จะ ได้เหมือนกันนะครับ ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับข้าวต้นเนี่ย นะครับ โอเคนะครับผม ครับไปท้ายคลิปก็มีแค่นี้นะครับที่จะโชว์ <laughs> ครับผมครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมช่างปุย ที เค Small Fast นะครับ ก็ขอ จบการสาธิตไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ฝากช่องเราด้วยนะครับ ช่อง ที เค Small Fast นะครับผม อ่าครับ หากท่านใด เอ่อกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามนะครับผมก็ผมก็ขอขอบพระคุณไว้ณ ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ ผมต้องขอตัวไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ